สวัสดีครับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านกุดนาแก้วที่รักทุกคน นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับคลิปที่หนึ่ง นะครับ ที่ คุณครูได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะ เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด นะครับ กำลังระบาดนะครับทางโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไซต์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางโรงเรียนบ้านกุดนาแก้วนะครับโดยท่านผู้อำนวยการเพชรสมัยศรีโสตนะครับก็ได้มี รูปแบบนะครับ การเรียนการสอนในช่วงโควิดอยู่สามรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือ on hand นะครับ on hand ก็คือแจกใบงานให้นักเรียนไปทำอยู่ที่บ้าน นะครับ อันที่สองนะครับ ออนไลน์ นะครับ ออนไลน์ก็ จัดการเรียนการสอนผ่านระบบ โปรแกรม Google Meet นะครับ ก็สามารถเรียนอยู่ที่บ้านนะครับสามารถที่จะโต้ตอบ กับคุณครูได้ นะครับรูปแบบที่สามก็คือรูปแบบของการ on demand นะครับ on demand ก็คือนักเรียนสามารถที่จะดูคลิป วิดีโอการสอนของคุณครู นะครับ ซึ่งคุณครูก็ได้ทำคลิปไว้นะครับนักเรียนก็ดูแล้วดูอีกดู ดูแล้วก็ไม่ไม่เข้าใจนะครับก็กลับมาดูอีก นะครับดูเสร็จแล้วก็ทำแบบทดสอบ ออนไลน์ นะครับซึ่งทำเสร็จแล้วก็ จะสามารถรู้ได้ว่า เราได้กี่คะแนนนะครับถ้าเราไม่ผ่านเรากลับไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครู ทำขึ้นนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาทำข้อสอบนะครับทำจนกว่านักเรียนจะผ่านหรือว่าจนกว่านักเรียนจะพอใจ นะครับสำหรับคลิปที่หนึ่งนะครับ คุณครูก็จะ พาพวกเรามาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ นะครับในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับ ไปดูกันเลยนะครับ ตัวประกอบของจำนวนนับ นะครับ ก็หมายถึงนะครับหมายถึงจำนวนนับที่ หารจำนวนนับนั้น นะครับหรือว่าหารจำนวนนับที่กำหนดให้ ลงตัว นะครับ เช่นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ สิบสองนะครับตัวประกอบของสิบสองมีอะไรบ้าง นะครับนักเรียนจำไว้นะครับ จำไว้ว่า นะครับ ตัวที่ เป็นตัวประกอบ นะครับ อของทุกจำนวนก็คือหนึ่ง นะครับ คือหนึ่ง หนึ่งนี้สามารถหาร หารจำนวนนับได้ลงตัวนะครับหารสิบสองก็ลงตัว นะครับหนึ่งแล้วก็ตัวมันเองนะครับก็คือสิบสอง อันนี้นะครับมันจะเป็นตัวประกอบ นะครับของสิบสองนะครับตัวต่อไปนะครับก็มีอะไรบ้างที่คูณกันได้สิบสอง นะครับ สองคูณ สองคูณกับ หกนะครับเพราะฉะนั้นสองก็เป็นตัวประกอบนะครับของสิบสองแล้วก็หก มีอะไรอีกครับที่ คูณกันแล้วได้ สิบสอง สามมีไหม แล้วก็ท่องแม่สกุลไปนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง ก็คือสามคูณสี่ นะครับ ห้า ห้าได้ไหม ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า สาม สิบห้าไม่ได้นะครับหกก็เอามาแล้วนะครับหก เจ็ด เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่เลยสิบสองนะไม่ใช่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกเลยไม่ได้นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดก็ไม่ได้สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบก็ไม่ได้นะครับสิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบของสิบสองก็มีหนึ่งนะครับมีสอง มีสาม มีสี่มีหกและก็สิบสองนะครับ ต่อไปสิบห้า สิบห้าตัวประกอบของสิบห้ามีอะไรบ้าง อ่ามีอะไรบ้างที่ คูณกันแล้วได้สิบห้านะครับตัวแรกนะครับสองตัวแรกก็คือ อ่า สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้านะครับเราก็เขียนไว้ สองคูณกันได้สิบห้ามีไหมคูณกันได้สิบห้ามีไหมครับ แล้วก็ท่องไปสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหกไม่มีสองไม่ใช่นะครับ สามล่ะ มีไหมแล้วก็ท่อง สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้ามีสามคูณกับห้านะครับเพราะฉะนั้นก็สาม กับห้า นะครับ หก หก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดไม่มี เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ไม่มีนะครับแปด แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก เลยแล้วเลยสิบห้า เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปดเลยสิบห้านะครับ อ่า สิบ สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบ สอง ยี่สิบก็เลยสิบห้าไปแล้วสิบเอ็ด นะครับก็ไม่มีนะครับนอกจากสิบห้าโอเคนะครับมีตัวประกอบของสิบห้ามีหนึ่งมีสามมีห้าและก็สิบห้า นะครับตัวต่อไปนะครับ ยี่สิบ นะครับตัวประกอบของยี่สิบเขียนไว้ก่อนเลยนะครับหนึ่งกับยี่สิบ สองมีไหม สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด สอง สิบ สอง สิบได้ยี่สิบนะครับ สองกับสิบ นะมีอะไรอีกครับ สามได้ไหม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หก สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เลยยี่สิบไม่ได้ สี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบมาสี่กับห้า อ่า หกได้ไหมหก หก หก สามสิบแปดอ่าไม่ได้หก สี่ ยี่สิบสี่เลยยี่สิบ อ่าเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวประกอบของยี่สิบก็คือมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีสิบแล้วก็ยี่สิบนะครับ สามสิบล่ะมีอะไรบ้าง นะครับตัวแรกก็คือหนึ่ง กับ สามสิบ นะครับตัวที่สอง ตัวที่สองก็คือจำไว้นะครับถ้าเป็นเลขคู่เลขคู่ เลขคู่จะมีสองเป็นตัวประกอบเสมอนะครับ สองคูณอะไรได้สามสิบ เราอยากรู้แล้วก็เอาสามสิบตั้งหารด้วยสอง นะครับก็จะได้สิบห้า สิบห้าคูณสองได้สามสิบ ตัวต่อไป สาม สามได้ไหม สาม สามคู่กับอะไร สามคูณอะไรได้สามสิบ สามคูณ สามคูณสิบ นะครับ สามคูณสิบ ตัวต่อไป คือหกห้า ห้าคูณหก ห้าคูณหกได้สามสิบนะครับ อ่าก็จะมีแค่นี้นะครับตัวประกอบของสามสิบ ทีนี้มาดูหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมีอะไรบ้างคูณกันได้หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งอ่าหนึ่งร้อยน่าจะเยอะนะครับเขียนห่างๆหน่อย อ่า หนึ่งร้อยเป็นจำนวนคู่ไหม เป็นเลขคู่นะครับลงท้ายด้วยศูนย์ลงท้ายด้วยสองนะครับเลขคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับลงท้ายด้วยศูนย์ ลงท้ายด้วยสองลงท้ายด้วยสี่ หก แปดนะครับ อันนี้คือเลขคู่นะครับ เลขสอง สองคูณกับอะไรหนึ่งร้อยก็คือ สองคูณกับ ห้าสิบ ตัวต่อไป สามไม่ได้นะครับสามหารหนึ่งร้อยไม่ลงตัวสี่ สี่คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยก็คือสี่คูณ ยี่สิบห้า นะครับ ห้า ห้าคูณ ยี่สิบ ต่อไป สิบ สิบคูณ สิบคูณสิบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของหนึ่งร้อยนะครับก็ได้แก่หนึ่ง นะครับสอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อย อ่าอันนี้ก็คือ เรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะครับก็สรุปนะครับตัวประกอบของจำนวนนับ ก็คือ จำนวนนับที่สามารถนะครับหารหารจำนวนนับที่กำหนดให้ลงตัว นะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับไป ไปดูนะครับไปดูคลิป นะครับดูคลิปนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ดูซ้ำดูอีกนะครับดูอีกให้เข้าใจนะครับแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัด ออนไลน์ต่อนะครับ สำหรับวันนี้คลิปที่หนึ่งก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ